เตยเนี่ยเคยต่อขนตาที่อื่นมาก็เยอะมาก เตยต่อที่อื่นแล้วขนตาร่วงเร็ว เตยรู้สึกว่ามันแข็ง แต่ที่ Claire เตยไม่เคยเจอปัญหานี้เลย ที่ Claire เนี่ยขนตาเขานุ่มมาก แล้วก็เทคนิคเขาเนี่ยจะไม่เหมือนที่อื่น มันก็ทำให้ขนตาของเตยอยู่ได้นาน แถมนุ่มสบาย คือทุกอย่างมันโอเคมาก แถมสไตลิสต์ที่นี่ก็คือน่ารักจริงๆค่ะ คือเราสามารถบอกเขาได้ว่า เอ้ยเนี่ยเดี๋ยวจะไปงานนะ เขาก็สามารถเนรมิตให้ขนตาเตยเนี่ยสะพรึงได้
นอกจากเทคนิคการต่อแล้วเนี่ย ที่ Claire ยังพัฒนาขนตาแบรนด์ Claire ความยาว ความโค้ง มีเอกลักษณ์มากค่ะ ต่อแล้วต่างจากที่อื่น มันเหมาะมากกับรูปตาคน Asian อย่างเรา
เตยก็คิดว่าเตยจะใช้บริการที่ Claire ต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ